เที่ยวคาเฟ่ คาเฟ่อะไรนะ ชื่อคาเฟ่อะไร คนหล่อวิ่งไปโน่นแล้ว คนหล่อวิ่งไปล่วงหน้าไปแล้ว อากลับมาแล้วเหรอครับ บรรยากาศที่คาเฟ่อยู่ที่โรงแรมค่ะ ตรงนี้จะเป็นทะเลนะคะ มาเที่ยวด้วยกันค่ะทุกคน พามาชมบรรยากาศนะคะ นี่คือทะเลค่ะ ตรงนี้จะเป็นคาเฟ่ริมเล สวยๆเลยค่ะทุกคน แดดก็แจ่มแจ่ม แดดแจ่มมากเลย กำลังจะพาน้องไปคาเฟ่
สาหร่ายน้ำที่เป็นแบบ มันเป็นของโรงแรม อืม
พาน้องไปคาเฟ่ มีโลมาด้วย สระว่ายน้ำนะลูกกัน ไปดูสระว่ายน้ำ ตรงนี้จะเป็นโรงแรมค่ะ คาเฟ่ สวยๆเลยค่ะ เขาบอกว่า under อะไร อ่านไม่ทัน วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
โหแดด
เจ้าตัวเล็ก อืมแดดมากเลย แดดแจ่มมากเลย แดดริมทะเลนี่ยิ่งแจ่ม
ผู้ยายตรงนี้ลึกมากอ่ะ
เฮ้ยมีจระเข้เปล่า
ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำลูก ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำของโรงแรม
มีจระเข้เปล่า
ฮะ
มีจระเข้ไหม
มีสิ
สวยไหมคะนี่คือคาเฟ่ค่ะ
โอ้หน้าคนลุกขนาดนี้ไม่ไปแล้ววันนี้
ทะเลนะคะ ตรงนี้
ผู้ยาย
อ๋อตอนมากับวันศุกร์เหรอ บรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ ไปแล้วตัวเล็กกำลังเดินไป นี่ค่ะ ตรงคาเฟ่ที่เราจะไปกัน สวยงามมากเลยค่ะ
เร็วเร็ว
เดี๋ยวครับ ครับผม
เร็วเร็ว
เรียกแล้วตัวเล็กเรียกแล้ว
เอาไปกันหมดแล้ว อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เร็ว เร็ว
ไปกัน ลงไปนั่งเย็นๆริมเลกันเรา อือหือ อยู่ชั้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไปได้ไหม ไปได้ไหม
น่าจะอยู่ชั้นที่ห้านะคะ ตรงนี้คาเฟ่
ไปกับเขาไงไม่รู้เขาไปไหน
คาเฟ่อยู่ชั้นที่ห้า
นั่นไงอี
โห มาดูดอกลง สวยจัง
เร็วๆร้อน
หนูวิ่งก่อนเลยลูก
ยายยายเอาใหม่เร็วอันนี้สวยมากเอ้ยมาไปนี่ไป
สวยมากเลยค่ะ ตรงนี้ทางเดินลงคาเฟ่นะคะ สวยสวย สวยมากเลยค่ะ คาเฟ่อยู่ชั้นที่ห้า ถึงแล้วค่ะ มากเลยค่ะ ลงมาตรงนี้เย็นมากเลย หลานสาวคนสวย แม่ตัวเล็ก นี่คือครอบครัวเรา สวยงามมากเลยค่ะ ริมเลนะคะเนี่ย บรรยากาศดีดี
แม่
สวยๆเลย